อนิเมะหน้านี่พระเอกเป็นอมตะแถมก๊อปปี้พลังอสูรได้ เฮ้ยมันโคตรเทพเลยวะหนึ่งในสุดยอดอนิเมะดาร์กแฟนตาซีแห่งซีซั่นนี้นะครับผมลำนำโศกอสูรฆาตเมื่อชะตากรรมนั้นเล่นตลกกับเขานะครับผมเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือต้องตามล่าอสูรให้ได้ แต่ตัวเขาเนี่ยกลับมีพลังอสูรซะเอง ซึ่งนี่เป็นผลจากการต่อสู้กับอสูรนะครับและอสูรตัวนั้นเนี่ยก็ถ่ายทอดพลังนี้ให้กับเขาจริงๆแค่นี้มันก็เทพแล้วนะครับผมเพราะว่ามีพลังของอสูรใช่ไหมแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวราวกับเป็นอมตะ แต่ความสามารถของพระเอกหรือว่าจินยะเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมมีความสามารถหนึ่งก็คือการกลืนกินอสูรแล้วก็เอาความสามารถของมันเนี่ยมาใช้ตัวอย่างเช่นอสูรล่องหนนะครับผมที่พระเอกเนี่ยได้รับพลังนี้มาทำให้สามารถที่จะล่องหนแล้วก็โจมตีได้แบบโอ้โหโคตรเทพ แล้วอสูรตนต่อมาเนี่ยเป็นอสูรที่สามารถที่จะเดินชมจันทร์ได้หรือว่าเดินบนอากาศได้นะครับผมแล้วก็มีพลังในการเคลื่อนที่ขั้นสูง และแน่นอนว่าพระเอกเนี่ยยังไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับผมโอ้โหนึกว่าแบบริมูรุ <laughs> เอาพลังมาเรื่อยๆ ซึ่งนี่เนี่ยก็เพื่อเตรียมพร้อมไปต่อสู้กับราชาแห่งอสูรนะครับผมคิบุสุจิมุซัน